มาก็ฝนตก สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ AeAon Land โฟร์ ทู นะคะ ตอนนี้เอกก็อยู่ที่ ตำบลดอนข่อยนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมวันนี้จะพามาชมแปลงที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตนะคะ แชร์ ทุกคน พอมาถึงฝนตก จากเมื่อสักครู่นะคะแดดเปรี้ยงมาก ฝนตกอ่ะใจร้ายใจร้ายมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ดูดิเมื่อสักครู่นะคะเอ๋ขับรถนะคะมาจากตัวกำแพงแสนนะคะ ตัว ตำบลกำแพงแสนนะคะ มาถึงนี่นะคะแป๊บเดียวเองประมาณ สองสาม นาทีดูสิคะจากแดดนะคะแดดเปรี้ยงเลย ขออนุญาตแชร์ก่อน
ตำบลดอนข่อยนะคะอำเภอกำแพงแสน
ใจร้ายกับเรามากอ่ะ โหดร้ายทารุณ เดี๋ยวนะคะเอกเอกขออนุญาตเอกขออนุญาตแชร์หน่อยเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยทำเลดีมากเพราะว่าติดถนนใหญ่ติดถนนสี่เลนนะคะ ตำบลดอนข่อยกำแพงแสนนะคะติดถนนสี่เลนบางเลนนะคะที่จะไปที่จะไปบางเลนนะคะ บางบัวทองนะคะ เพียงสามร้อยห้าสิบเมตรนะคะ แล้วแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ถมดินแล้วถมสูงทุกคนเห็นไหมจะสูงกว่าบ้านอื่นเลยนะคะ ถมดินสูงนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมหมดนะคะ ปรับเกียร์อะไรเรียบร้อยแล้วก็เจ้าของที่นะคะกำลังจะทำรั้วนะคะกำลังจะทำรั้ว อุ้ยใจร้าย ใจร้ายมากๆนะคะ เดี๋ยวเอขออนุญาตขออนุญาตแชร์ก่อน แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปชมนะคะ พาไปชมที่ดินนะคะ สวยมากจริงๆสวยมากจริงสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ แปลงที่ดินเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะคะสำหรับการลงทุนเพราะว่าอยากจะบอกว่าตรงนี้นะคะ เป็นแหล่งชุมชน เป็นแหล่งชุมชน แล้วก็จะมีคล้ายๆเป็นแบบโรงงานอยู่บริเวณแถวนี้นะคะซึ่งเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะ เอ๋มาเดินชม แล้วก็มีพี่ๆแถวนี้ค่ะทำห้องเช่ากันเกือบทุกหลังเลยทำห้องเช่าแบบเล็กๆเองค่ะทุกคนประมาณสามห้องสี่ห้องนะคะเต็มเต็มทุกบ้านเต็มทุกหลังนะคะ จึงถึงอยากจะบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นทำเลทองนะคะ เป็นทำเลที่จะสร้างเงินได้เยอะมากๆนะคะ เพราะว่า คนมาหาห้องเช่านะคะ บ้านเช่ากันเยอะมากนะคะ ยังแล้วก็ยังใกล้ตัวกำแพงแสนนะคะ ตัวแบบพวกโลตัสกำแพงแสนมอเกษตรกำแพงแสนนะคะตลาดสดกำแพงแสน ตลาดตีสุกคือใกล้หมดเลย คือทำเลตรงนี้เป็นทำเลที่ดีมากนะคะ ทุกคนดู ฝนตกและก็แดดออกต้อนรับเอออนมากนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มาถึงปุ๊บฝนตกแดดออกค่ะทุกคน ดูสิ ตายแล้วเลิกงามยามดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนทุกคน ขออนุญาตแชร์แป๊บนึงใครที่เข้ามาหรือเป็นแฟนคลับนะคะ ฝากฝากแชร์ให้เอออนด้วยนะคะ ขออนุญาตขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อน เอ่อนี่แชร์ค่ะ จะโดนปิดกั้นไหมเนาะจะแชร์มากๆก็โดนปิดกั้นนะคะ ขออนุญาตนะทุกคนรอสักครู่รอสักครู่นะคะของดีนะคะ รอก่อนรอก่อน ขาแปลงนี้สวยจริงๆเดี๋ยวพาไปชม เออ นี่ ขออนุญาตทุกคน เออ นะ สวัสดีนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็ขออนุญาต ขออนุญาตแชร์ด้วยนะคะ แปลงแปลงนี้สวยจริงๆทุกคน สวัสดีคนที่เข้ามานะคะเมื่อสักครู่ใครแวบเข้ามาดูเรานะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ขออนุญาตแชร์นิดนึงเพราะว่าแปลงนี้สวยจริงๆ สวยงามมารามตาซื้อขายที่ดิน สวัสดีใครที่เข้ามา สวัสดีครับสวัสดีทุกคน นะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะคะเดี๋ยวขอ ใครเข้ามาแล้วฝากฝากแชร์นะคะวันนี้ก็อยากจะมานะคะพามาชมแปลงแปลงที่ดินสวยๆบอกเลยสวยจริงๆนะคะแปลงนี้แปลงนี้นะคะสามงานหกสิบสามตารางวาทุกคนเดี๋ยวพาไปชมบริเวณใกล้เคียงเห็นไหม ขออนุญาตก่อนเก็บ ของก่อน นะอ่าบริเวณด้านหลังเอนี่นะคะ นี่สวยงามบ้านเดี๋ยวเอจะหมุนให้ดูรอบๆนะคะเดี๋ยวนะ แป๊บนึงหาที่หมุนก่อนอยู่อยู่ไซวะ นะคะ โอ้ยอ๋ออยู่นี่ขอโทษ อ่านี่ทุกคนเห็นไหมตรงนี้เป็นทางเข้าทุกคนเป็นถนนคอนกรีตนะคะทางเข้าแต่ว่าจากถนนเมนสี่เลนนะคะสี่เลนสามสี่หกเข้ามานะคะเป็นถนนกว้างสิบสองเมตรทุกคน กว้างสิบสองเมตรแล้วก็มามีเป็นถนนคอนกรีตตรงนี้นิดเดียวเองนะคะอ่าห่างจากถนนเมนนะคะเพียงสามร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ถมสูงแล้วทุกคนดูดิ สูงกว่าบ้านอื่นเลยนะคะอันนี้ถมปรับเกียร์อะไรเรียบร้อยแล้วก็เจ้าของที่นะคะกำลังจะมาทำรั้วให้นะคะสวยงามมากๆนะคะที่ดินแปลงนี้อยู่ที่สามงานหกสิบสามตารางวานะคะอยู่ตำบลดอนข่อยตรงบ่อน้ำจืดนะคะใครที่อยู่นครปฐมน่าจะพอรู้จักนะคะเส้นจะไปบางเลนผ่านนะคะตรงนี้นะคะใกล้ทั้งตลาดสดนะคะใกล้โลตัสกำแพงแสนดูที่ฝนตกอ่ะเมื่อกี้ยังแดดเปรี้ยงนะคะมาถึงฝนตกอ่ะ ใกล้ตลาดกำแพงแสนใกล้ตลาดตีสุขใกล้มอเกษตรกำแพงแสนเดินทางสะดวกมากๆนะคะทุกคนมีน้ำมีไฟอะไรเรียบร้อยนะคะที่สำคัญที่ดินแปลงนี้เอ๋อยากจะบอกนะคะคือ พื้นที่ของเขานะคะสวยมากทุกคนมันเป็นสี่เหลี่ยมอ่าออกจะแบบแนว ผืนผ้าหน่อยๆอ่ะผืนผ้าหน่อยๆนะคะหน้ากว้างน่าจะสักประมาณสี่สิบกว่านะเอ๋ดูอ่ะดูนะคะนี่นะคะ แล้วก็เป็นแหล่งชุมชนเหมือนที่เล่าให้ฟังนะคะว่าที่บริเวณแถวนี้นะคะบริเวณรอบๆเลยนะคะพวกชาวบ้านพวกอะไรนะทำห้องเช่าถึงบอกว่าที่แปลงนี้นะคะเหมาะแก่การทำห้องเช่าบ้านเช่าทำบ้านสองชั้นบ้านพักหรือว่าบ้านหลังเล็กๆขายนะคะเพราะว่าตรงนี้คนมาหาเยอะมากวันนั้นนะเอมาไลท์เชื่อไหมว่ามีคนมาหาเช่าห้องเช่าอะค่ะว่าแถวนี้มันเต็มหมดแล้วเพราะว่าใกล้ๆเนี่ยน่าจะมีโรงงานอยู่นะคะบริเวณใกล้เคียงน่าจะมีโรงงานอยู่แล้วก็มันจะใกล้แหล่งเขาเรียกสาธารณูปโภคต่างๆนะคะแบบการอยู่การกินการเดินทางมันสะดวกมากๆนะคะทุกคน ที่มันใกล้ถนนน่ะทุกคนคิดดูดีมันใกล้ถนนถนนเมนนะคะบางเลนน่ะ ถนนสี่เลนน่ะเพียงสามร้อยห้าสิบเมตรเองเดินทางเข้ามานะคะใกล้มากนะคะตรงนี้ก็ใกล้กรมที่ดินนะคะทุกคนใกล้กรมที่ดินใกล้โรงพยาบาลนะคะใกล้ตลาดใกล้โลตัสใกล้มอเกษตร คือใกล้หมดเลยอ่ะแล้วก็ตลาดที่เป็นตลาดกลางคืนนะคะที่ว่าเอาไว้แบบว่าทานอาหารหาของกินก็ง่ายนะคะแล้วมีบ้านใกล้เรือนเคียงถึงบอกว่าใครนะคะ สนใจลงทุนทำห้องเช่าบ้านเช่าทำเลตรงนี้เหมาะมากๆเหมาะมากๆไม่ต้องมาทำอะไรเลยค่ะทุกคนเดิมทีตรงนี้นะคะมีบ้านแต่ว่ารื้อไปแล้วนะคะเพราะว่าย้ายย้ายที่นะคะถึงบอกว่าทำเลตรงนี้ดีมากๆเนี่ยค่ะถมดินสูงทุกคนดูดิ ถมดินสูงกว่าบ้านอื่นเลยเห็นไหมเกือบครึ่งอ่ะดูดิ ถมสูงมากนะคะ นี่กำแพงแสนดอนข่อยบ่อน้ำจืดทุกคนทำเลดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ ถมดินสวยมากนะคะน้ำไฟพร้อมทุกอย่างพร้อมมีทางเข้าออกนะคะใกล้ถนนคือหลักหลักสำคัญเลยนะคะเรื่องการเดินทางคือใกล้ถนนเมนเนี่ย สามสี่หกทุกคนสามร้อยห้าสิบเมตร ถึงบอกว่าการเดินทางสะดวกมากๆนะคะสะดวกมากๆสวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เอออนด้วยนะคะวันนี้พามาชมแปลงที่ดินสวยๆนะคะกำแพงแสนนครปฐมบ้านเรานะคะที่ตรงนี้นะคะสวยงามสวยงามเหมาะแก่การลงทุนมากๆนะคะถือว่าถ้าลงทุนนะคะไม่นานได้กำไร ได้ทุนคืนแล้วได้กำไรด้วยนะคะตรงนี้ที่ดีมากๆนะคะ นี่ถ้ามีเงินนี่จะซื้อไว้เองเลยนะคะทุกคนอย่าบอกนะว่าสวยทำไมไม่เก็บไว้เองนะคะถ้ามีเงินขนาดนั้นเอกก็จะเก็บไว้เองนะคะนี่นี่ทางเข้านะคะทางเข้าออกสะดวกมากๆนะคะ นี่ ราคาราคาราคา สามงานหกสิบสามตารางวาถมดินสูงขนาดนี้แล้วมีน้ำมีไฟนะคะแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยแบบสาธารณสาธารณูปโภคครบครันขนาดขนาดนี้นะคะเปิดอยู่ที่สามล้านสองแสนบาททุกคน สามล้านสองแสนบาทนะคะทุกคนมาชมที่ดินก่อนได้นะคะมาเดินทางมาดูทำเลก่อนได้นะคะราคาคุยกันได้ค่ะราคาคุยกันได้อีกนะคะราคาคุยกันได้อีกใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมขอดูโฉนดขอดูที่ใกล้เคียงนะคะขอดูต่างๆนานาสามารถติดต่อสอบถามเอมมาได้เลยอยากจะบอกนะคะว่าที่แปลงนี้คุ้มค่ากับการลงทุนจริงๆนะคะ นี่ทำเลดีนะคะเออยากจะพาเดินออกไปนะคะ พาเดินแต่ว่ามันมีหมาเอกลัวหมานะคะตรงนี้เป็นทางเดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะคะนี่แหล่งชุมชนทั้งนั้นเลยเนี่ยทำห้องเช่าหมดเลยทุกคนเนี่ยรอบๆเนี่ยบริเวณเนี้ยทำห้องเช่าหมดเลย ทำแบบห้องเล็กๆเองค่ะที่เอ๋ไปดูอะค่ะทำห้องเล็กๆนะคะยังเต็มเลยอะ เต็มทุกหลังเต็มทุกบ้านนะคะ หลังนี้ก็ก็ทำห้องเช่านะคะสี่หลังเอ๋เดินไปดูแล้วนะคะสี่ห้องไม่ใช่สี่หลัง นะคะนี่ทุกคนทางเข้าสะดวกไหมล่ะเป็นถนนคอนกรีตเนี่ยค่ะ กว้างน่าจะสักประมาณสี่เมตรได้มั้ง ออกไปนิดเดียวเองทุกคนเนี่ยออกไปก็จะไปถึงถนนเอ่อสองเลนก่อนนะคะเป็นเป็นลาดยางนะคะกว้างสิบสองเมตรแล้วก็จะไปถึงถนนใหญ่ห่างจากตรงเนี้ยประมาณสามร้อยห้าสิบเมตรเอง นี่บริเวณรอบๆนะคะถมดินสูงมากๆอะทุกคน ดูดิหมาดุชิเป่งเลย สวัสดีค่ะสวัสดีคนที่เข้ามานะคะนี่ นะคะก็ฝาก ที่ดินแปลงนี้ไว้นะคะอุ้ยหมาจะวิ่งมาหาเราแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามนะเอเอถึงเบอร์ไว้แล้วเบอร์นี้นะคะมีไลน์ทักมาคุยได้หรือใครจะแอบมาดูก่อนได้เลยเพราะว่าเอ ปักหมุดนะคะไว้ให้แล้วนะคะหน้าไลน์นี้นะคะใครแบบสนใจอยากแอบมาแอบดูนะคะพอถูกใจแล้วนะคะคุณเอลดได้อีกไหมคุณเอแบบมีโปรโมชั่นให้ไหมสอบถามมาได้เลยนะคะสอบถามมาได้เลยนะคะแปลงนี้สวยจริงๆโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะห้าร้อยกว่าท่านนะคะห้าร้อยกว่าท่านนะคะ หากวันไหนมีแปลงสวยๆนะคะมาแนะนำราคาเบากว่านี้นะคะเดี๋ยวเอจะมาไลฟ์ให้ทุกคนได้ชมนะคะแต่สำหรับแปลงเนี้ยอยากเชียร์บอกเลยนะคะเหมาะแก่การลงทุนมากๆนะคะสำหรับใครสนใจนะคะสามารถทักเอมาได้เลยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเอพร้อมรออยู่นะคะวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะแม่บ๊ายบายขอบคุณค่ะ